พูดคร่าวๆก่อนดีกว่าครับตำรวจไร้พุงมันเกิดขึ้นมาได้ไงคุณหมอครับ
เอ่อตำรวจไร้พุงเนี่ยเป็นโครงการของทางโรงพยาบาลตำรวจอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
เอ่อริเริ่มโดยกลุ่มงานโภชนาการ
ครับ
นะครับเพราะว่าเล็งเห็นว่าตำรวจเราเนี่ย
อืม ครับ
เท่าที่เราเห็นเนาะพูดตรงๆเลยนะครับหลายๆท่านใช่หลายๆท่านก็คือมีพุงจริงๆนะครับแล้ว
อืม <laughs> มีพุง ครับ อาครับ
บางครั้งเนี่ยเอ่อมันเป็นอุปสรรคในการทำงาน
อืม ครับ
นะครับแล้วก็บางทีก็อาจจะแบบเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีอาจจะแบบไม่
อืม
smart มากอะไรเงี้ยเนาะแต่จริงๆหลักๆก็คือเรื่องสุขภาพนี่แหละนะครับเราเราเป็นห่วงสุขภาพของตำรวจของเรานะครับอยากให้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงแล้วก็
ครับ ครับ อืม อืม
ทำงานได้แบบราบรื่นนะครับ
ครับจริงๆผมอยากแก้ต่างให้พี่ๆตำรวจทั่วทั้งประเทศไทยหน่อยคุณผู้ชมนึกภาพเวลาเขาทำงานสมมติแปดชั่วโมงเงี้ยเข้าเวรต่อทานอาหารไม่ตร่งเวลาไปจับผู้ร้ายมาทานอีกทีนึงสมมติสี่ทุ่มห้าทุ่มเลิกงานเที่ยงคืนคุณผู้ชมเลิกงานปุ๊บหลังจากเข้าเวรมันเหนื่อยอ่ะหมอเองก็เป็นเหมือนกัน
ใช ใช่ครับใช่ใช่ครับ เป็นครับคือผมเจอตำรวจหลายๆท่านเนาะที่มาปรึกษาผมก็ได้ฟังชีวิตเขาก็รู้สึกว่า
ครับ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อไลฟ์สไตล์หรือว่าเวลาในการทำงานเนี่ยก็เป็นอุปสรรคหนึ่งที่ที่
ครับ อืม
มีผลค่อนข้างมากนะครับที่ทำให้แบบการดูแลสุขภาพเนี่ย
ครับ อืม
อาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควร
ครับปกติคนทำงานเช้าเย็นกลางคืนนอนกับปกติอีกคนหนึ่งที่ก็อาจจะเป็นชีวิตที่ไม่ปกติสำหรับเรานะคือทำงานกลางคืนแต่ตื่นเช้าช่วงเวลากลางวันคือนอนแต่ก็กินคือกินในเวลากลางคืนกระเพาะอาหารหรือร่างกายนี่คือมันทำงานเหมือนกันไหมครับ
ครับ ครับ เอาจริงๆถ้าถ้าเรานอนกลางวัน
อืม
ตื่นกลางคืนทำงานกลางคืนตลอด
ครับ
ร่างกายมันก็ปรับตัวให้อยู่แบบนั้นได้นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ดีเท่าคนที่นอนกลางคืนเนาะแต่ว่ามันมันก็อยู่ได้แต่ถ้าเกิดแบบอ่าบางอาชีพหรือว่าโดยเฉพาะตำรวจที่อาจจะต้องมีเข้าเวร
อืม ครับอืม อื ม ครับใช่
เวลาแบบบางบางช่วงอยู่เวรกลางคืนใช่ไหมครับบางช่วงทำงานกลางวัน
อืม ครับ อืม
มันก็อาจจะมีการสับเปลี่ยนไปมาร่างกายมันก็อาจจะเสียสมดุล
อืม ครับ
อืมพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ
อืม ก็เลยกลายให้แบบระบบย่อยอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะพังไปด้วยไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ระบบเผาผลาญต่างๆนะครับ
ครับ อืม
รวมถึงเรื่องของแบบเอ่อจะหาเวลาไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยบางทีมันก็สับสนไปหมดเนาะ
ครับ ใช่จริงๆในแง่ของการผ่าตัดเนี่ยกระบวนการอย่างผ่าตัดทั่วไปกับผ่าตัดกระเพาะอาหารเนี่ยมันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันไหมคุณหมอครับ
จริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องการผ่าตัด
ครับ
มันก็ค่อนข้างเหมือน
อืม
นะครับแต่สิ่งที่แตกต่างของการ
ครับ
รักษาโรคอ้วนด้วยการผ่าตัดเนี่ยมันแตกต่างกันตรงที่แบบมันไม่ใช่แค่ผ่าตัดแล้วจบ
อืม
นะครับ
อืม
มันมีกระบวนการตั้งแต่ก่อนผ่าตัด
ครับ
นะครับเอ่อเราจะทำการตรวจสุขคล้ายๆตรวจสุขภาพชุดใหญ่เลยนะครับเพื่อดูว่าร่างกายมีโรคประจำตัวอะไรซ่อนอยู่นะครับมีภาวะแทรกซ้อนอะไรนะครับเพราะว่าคนพูดง่ายๆว่าคนอ้วน
อืม อืม อืมๆครับ อืม ครับ
เขาเขามักจะมีอะไรแทรกซ้อนอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะว่าความอ้วนเนี่ยเป็นเหมือนเป็นจุดจุดเริ่มต้นของการที่จะเจ็บป่วยในหลายๆโรค
อืม ครับ อืม อืม
นะครับทั้งโรคแบบ ความดันเบาหวานเนาะที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับ
ครับ อืม
หรือแม้กระทั่งโรคแบบข้อเข่าเสื่อมข้อสะโพกเสื่อมอะไรอย่างงี้นะครับหรือแบบระบบฮอร์โมนต่างๆในร่างกาย
ครับ อืม ครับ
หลายๆอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากความอ้วนทั้งนั้นเลย
อืมแต่จริง
นะครับ
ๆ ก็ไม่ใช่ว่าพอเดินมาเห็น ถ้าพูดถึงกาย ทางกายภาพเนี่ย เห็นเขาอ้วน ๆ อยู่จะผ่าตัดได้เลยก็ไม่ใช่เหมือนกันจริง
ไม่ใช่ใช่
ๆ ต้องดูอะไรบ้างครับ ต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับ?
เตรียมตัวคือชุดใหญ่เลยนะครับเจาะเลือดนะครับ
อืม
ดูทุกอย่างค่าเลือด ค่าตับ ค่าไตค่าไทรอยด์นะครับค่าฮอร์โมนต่างๆนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็มีการอัลตราซาวด์ช่องท้อง ดูพวกไขมันพอกตับอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
มีการส่องกล้องเข้าไปเพื่อดูในกระเพาะอาหารว่ามีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ครับ
เช่นบางคนมีแผลในกระเพาะนะครับบางคนเป็นกรดไหลย้อนนะครับ
อืม ครับ อืม
หรือบางคนเจอเนื้องอกในกระเพาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม จะ
เราก็ต้อง เราก็ต้อง
จะมาผ่าตัดไปเจอเนื้องอกอีกอืม
ใช่ใช่เราก็ต้องรักษาไอ้ตรงนั้นเนี่ย
ให้เสร็จก่อน
ให้เสร็จก่อนค่อยมาว่ากันเรื่องผ่าตัดรักษาโรคอ้วน
อื ม ที่ผ่าตัดล่าสุดเอาดีกว่าของ อ่า โครงการตำรวจไร้พุงเนี่ย เราใช้วิธีการเลือกการผ่าตัดแบบไหนครับคุณหมอ?
โอเค
อืม
แบบ sleeve คือแบบที่นิยมมากที่สุด
อืม
ในประเทศไทยและในโลกนะครับ
อืม
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ผ่าด้วยวิธี
ครับ
sleeve นะครับ
อืม
วิธี sleeve เนี่ยเป็นการตัดกระเพาะออก
อืม
ส่วนใหญ่เลย เหลือนิดเดียวนะครับ
อืม
กระเพาะส่วนที่เหลือเนี่ย บาง บางคนจะบอกว่าตัดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งประมาณนั้นเลย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม คือสมมุติกระเพาะลูกมัน อะ สมมุติเต็ม ๆ ก้อน ก้อนอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่
ก็คือเอาออกไปปื๊ดหนึ่งเลย
ใช่ เหลืออยู่
อืม
เอ่อ ความจุกระเพาะที่เหลืออยู่อะประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี คิดภาพน้ำหนึ่งแก้วอะประมาณสองร้อยเพราะฉะนั้นวันแรกหลังผ่าตัดถ้ากินน้ำหนึ่งแก้วนะ
โอ้โฮ อาใช่ ครับ ขวดวิตามินซีแค่นิดเดียว
ไม่ได้ไม่ได้นะครับ
โอ้ <chuckles>
กระเพาะเหลือนิดเดียวเพราะฉะนั้นกินได้น้อยลงแน่นอน
ครับ อืม
นะครับ และไอ้ส่วนที่เราตัดออกไปอ่ะ มันเป็นส่วนที่มีการสร้างฮอร์โมนความหิว
อืม อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นกินน้อยลงด้วยและหิวน้อยลงด้วย
อ
นะครับ ทีนี้พอฮอร์โมนความหิวมันน้อยลงเนี่ย
ื ม
มันจะไปเอ่อเกิดการปรับสมดุลในร่างกายนะครับ
ครับ
ทั้งฮอร์โมนความอิ่มเพิ่มขึ้น
อืม
ทั้งฮอร์โมนในเรื่องของการคุมน้ำตาล
ครับ
ฮอร์โมนในเรื่องของช่วยให้อินซูลินทำงานได้ดีขึ้น
อืม
อะไรประมาณนี้นะครับ